เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมื้อนี้มากินแกงหน่อไม้หลังจากที่แล้วงานแต่งพี่น้องเลย อาหารที่กินฮอด ก็คือเก่าคือเดิม อันยังก็แกงหน่อไม้ ต้มไข่ ต้มไข่ขัวไข่ข้าวหุง กินกับบรรดาแม่ๆน้าๆ
ปีนี้ข้าวบ่ยังจักดีเลยวะ
อืม
ทรงคือเปียก
มันกินน้ำ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
นิดนะ
เจ้าบ่าวป้ายแดง หิวแห้งว่าซั่น อ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่กับหิวแกงหน่อไม้คือกัน มาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อื้อหือบ่ฮู้ว่าไผมาคือกันหรือบ่ อื้อหือ หือสุดคำสุดมิตร
ฮะ
สไตล์แบบของคอเลย
เออ ส่งคืนมันเหลือ
ขึ้นปลาจะสูงกว่า
มาเด้อพี่น้อง
ฮะ
ปลาจะเออปลาจะสูง
ปลาที่โต
พอดี
บ่ดีเนาะ
อืม หุงเขาใส่น้ำลายผูน้ำมือ มือนะแกงมือนะ
พอดีเนาะเขาว่าถึงกัน มือเมื่อยโว้ยยังอันนั้นอยู่อ่ะ
เขาจะเอาลูกมาหายนะเช้านี่
ใช้น้ำน้อยมือน่ะ
กินข้าวข้าวพร้อมอ่ะกินข้าวเบิ้งแม่จุ่มให้กินข้าวพร้อม
มาเด้อ เอฟ ซี เด้อ
เขาเจ้าซื้อน้ำปลาซองเลยสอบมัน แบงซีเครื่องสอบ
อืมแม่จุ่มให้
หัวไก่
อืม
กระตุ้น
ตะปูอ่ะ อืม กินข้าวใส่เสื้อแขนยาวเปลี่ยนทรงใหม่ทรงเปียกให้
อืม
น่าก็เปลี่ยนให้พ่อสิบนาทีเปลี่ยน
ดึงอ่ะ
มาก
หายมันบอกมาฟัง
น้องเสียดายได้มากเดียวของนั้น
เมื่อวานนี่อุ้มกันเอ้ยกับน้อง เอ้ยอุ้มไปนักแล้วก็ทิมลง
อืม
ว่าลิงอุ้มเนาะ โอ้ยคนจำกันเนาะอุ้มไปนักทิมแล้ว
อืม
เปิ้นเบิดจบไป
มาละกินลูก
ไป อาบน้ำให้ไม่ไม่ลงไปลง ประมาณบอกว่าไปใช้เองว่าล่ะถ้าเขาไปเรื่องใช้เอง ก็ว่าอุ้มน้องมาเอ้ยอุ้มว่ะ อุ้มไปไม่ได้หลังมันนักทิมแล้ว
อยากเพชรอยู่
นี่นี่นี่
คอยว่าเออ
แต่เก่าคือบ่เพชรทำนี่
เอออยากเพชรอยู่
มาจากพี่ดิบ
บ่มันมันพิน
พริกมันอยากเผ็ด
มันเพนมันพี่นอนกินน้ำหมอก
อืมอยากเพชร
อืม
ดูเรือบิน มันไปหน้าโคก
เพื่อน
มันบอลมามา
เออ เขาไปเกลือม้าเรา ก็หามา
มันไปมันก็บ่เห็นหมา
เขาน่าอยากกินเขาโทรมา
อืมหึ
ไปมันก็บ่เห็นหมา
หลับ
มากูก็หิวไปบอกว่าเขาเช้ากูมันสิ
หมาที่มาเห่าเห่ามันไปจ้ะ
อืม
เนาะ
อืม
เอามันบ่ได้มาอยู่ในนาในเถียงนะบ่เห็นมัน
มันอยู่หน้าลุงลี
อืม
เออมันเป็นอยู่แล้วมันไปหาหมาแล้วหาหาลุงลี
แล้วมันเอามันมาเห่าเห่า ที่ว่าหมาตัวนั้นมาจ้ะ
เออ
ก็คิดตะกี้ อืม ไปตะกี้ไปละ
อื
เออไก่ตีกัน
ม
ไปแต่เธอคือว่ามันนอนนะฮะไปมันบ่
มันไปอยู่หน้าลุงลี
เห็นเลย
ท้องแห้งนี่ผ้าขาแจ้งเดินเหมือนโกง เต็มเดินเพื่อนมันจะมุ่น
ไปปลูกพระขา เออ
ในส่วนเห่ากันไปรีไปตัดมันละโป่งเลยค่ะ
เออก็ต้องตัดแต่งมันวะ
ครับดีใบแล้วดีใบเต็งหุง
เออ
เขาเจ๋งคือการรีบใบโป่งอ่ะ
อืม
เป็นไม้ใช่ไหมงาน กินข้าวไปหรอก
อืมหัวใครเก็บอ่ะ ถ้ากูเอา ก่อนเกลือมาแล้ว เพราะว่าใส่แต่เกลือ
เฮ็ดขวดเก่งใหม่
เฮ็ดอยู่
มันหอดเขาก็หอดอืม
มันหอดแน่เนาะเขาก็หอดแกงน้ำมันก็หอดมันหลบ
กูว่าเขาเพชร บ่เผ็ดบ่แซ่บ
มันบ่สู่สะบ่ สู่สะสะ อืมอืม โอ้
ข้าวกับน้ำใหม่ลูก เผ็ดบ่
มันก็
กินข้าว
มาเนี่ยเจ้าก็แกงใหม่บ่บ่
กินข้าวก็
เออหนาวเลย
อืม
ผู้ใด
สิย้ายได้ก็มาแถวไกล
เนี่ยมันก็ทุกเวลามึงแล้ว
ก็
มันบอกมันถาม
นี่นะว่า อ่า ด้วยสิย้ายไม่กรีดยางแล้ววะ อืม ของเมืองดีกว่าว่าของเมืองมีเวลาแล้วของเมืองเขาจะจัดการจัดการ
อืม
เฮ้ยตูมันอยู่ในเมืองบ่
นี่ในเมืองก่อน ว่าเมืองมันก็แดนมันอะไรแหละเมือง แดงนี่อยู่ใหญ่ทำไมก่อนเดียว
แกงใส่ผักกะแยง ผักกะแยงเป็นดอก วิธีแกงบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง บ่ใส่หยังหลายเกลือปลาแดกพริกข้าวเบื่อ
แกงหน่อไม้
มาเด้อมาเด้อ อื้อหือ
ทำเมื่อนี่ เที่ยวล่ะ ลงกลางลงกลาง
อื้อหือ ทำเป็นใส่ผักเน่าทั้งวันมากคุณ
ในตู้เย็นอันโป้ง เรามาแต่หน้าเราลวกไว้ จ่ายยามนี้ไปหาหน้ายาก่อนเนาะ
ยอมคนออกคนเขาเนี่ย
มันบ่มีแล้วเราดูทิมละ
สำหรับคุณมีฝากคุณมีเรื่อง